สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับหัวข้อที่จะนำมาแบ่งปันในเช้าวันนี้ ก็คือคำว่าบาปครับ หรือคำว่าความบาป sin นะครับ S I N sin ความบาปในพระคัมภีร์นั้นมีอยู่สามประเภทครับ หนึ่ง บาปต่อพระเจ้า การที่มนุษย์ทำบาปต่อพระเจ้า มันออกมาเป็นทั้งความคิดคำพูดและการกระทำได้แก่ การไม่นับถือพระเจ้า การไม่ยอมรับว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้สูงสุดผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลก และรวมไปถึงการปฏิเสธที่จะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า ปฏิเสธที่จะมีความเกี่ยวข้องกับพระเจ้าผู้สูงสุด นั่นคือบาปต่อพระเจ้าคือไม่นับถือพระเจ้าครับ บาปที่สองที่เป็นบาปต่อพระเจ้าก็คือการนับถือพระอื่น แทนที่หรือ ร่วมกับพระเจ้า พี่น้องครับการนับถือพระอื่นแทนที่ ก็คือมีคนอื่นมาแทนที่พระเจ้าซึ่งจริงๆแล้วในชีวิตของเราในหัวใจของเราจะต้องมีพระเจ้าประทับอยู่สูงสุด แต่ว่าเราเอาพระอื่นหรือเอาสิ่งอื่น มาแทนที่ อีกประการหนึ่งก็คือว่า นับถือพระอื่นร่วมกับพระเจ้า ตรงนี้ครับก็คือศาสนาฮินดู ศาสนาฮินดูนั้นก็สามารถนับถือพระเจ้าได้ด้วยและมีพระเจ้าหลายองค์ เราจะเห็นหิ้งพระของฮินดูนั้นก็มีพระต่างๆของฮินดูและรวมทั้งไม้กางเขนก็มี พวกเขานับถือสิ่งต่างๆเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นับถือวิญญาณ เยอะแยะมากมาย วิญญาณอื่นๆ แทนที่ หรือร่วมกับพระเจ้า ประการที่สามครับบาปต่อพระเจ้าก็คือการทำและนมัสการรูปเคารพ รวมไปถึงการยอมรับและยึดถือสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ว่ามีความสำคัญมากกว่าหรือเทียบเท่ากับพระเจ้าเทียบเท่ากับพระเจ้า พี่น้องครับอันนี้คือคือ หากสิ่งใดก็ตามที่เป็นเบอร์หนึ่งแทนพระเจ้าในชีวิตของเราแล้วแล้วก็ สิ่งนั้นก็คือเราได้ทำบาปต่อพระเจ้า นั่นคือการนมัสการรูปเคารพ ประการที่สี่ ปฏิบัติต่อพระเจ้าอย่างไม่สมควร เช่นออกพระนามพระเจ้าอย่างไม่สมควร การสาบานอ้างพระนามของพระเจ้าทั้งทั้งที่รู้ว่าตัวเองนั้นทำผิดหรือไม่ถูก เอาพระเจ้ามาอ้าง แอบอ้าง พระราชอำนาจของพระเจ้า แล้วบอกว่าพระเจ้าตรัสว่า หรือพระเจ้าบอกเขาในเรื่องนี้ซึ่ง ไม่เป็นความจริง นั่นแหละครับคือการปฏิบัติต่อพระเจ้าอย่างไม่สมควร ประการที่ห้าครับ การไม่ให้เวลาหยุดพักเพื่อตนเองเพื่อนมัสการพระเจ้า พี่น้องครับอันนี้ถือว่าเป็นการหมิ่นประมาทพระเจ้าครับ การไม่ให้เวลาหยุดพักเพื่อตัวเองนั่นคือไม่หยุดวันสะบาโตถือว่าทำผิดต่อพระเจ้า ไม่หยุดพัก บางคนหยุดพักแต่ไม่มานมัสการพระเจ้านั่นแหละครับคือก็ผิดอีกเหมือนกัน เป็นบาปครับ ประการที่หกครับ การไม่เชื่อฟังคำสั่งของพระเจ้าที่รู้อย่างชัดเจน คือพูดง่ายจงใจฝ่าฝืนคำสั่งของพระเจ้าทั้งทั้งที่รู้ อย่างจงใจครับพี่น้อง นั่นคือความบาป และความบาปอย่างที่เจ็ดที่ทำบาปต่อพระเจ้าก็คือการละทิ้งความเชื่อ ในพระเยซูคริสต์พี่น้องครับการละทิ้งความเชื่อในพระเจ้า ก็ถือว่าเราทำบาปต่อพระเจ้า พี่น้องครับทั้ง บาปต่อพระเจ้านะครับมีทั้งเจ็ดประการผมขออนุญาตทบทวนหนึ่ง เขา ไม่นับถือพระเจ้าผู้สูงสุด สองเขานับถือพระอื่นแทนที่หรือให้ร่วมกับพระเจ้า นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆครับ หรือวิญญาณอื่นๆเอาวิญญาณอื่นๆหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆมาแทนที่ เอาวิญญาณอื่นๆหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆมาร่วมกับพระเจ้า อันที่สามทำและนมัสการรูปเคารพ อันที่สี่คือการปฏิบัติต่อพระเจ้าอย่างไม่สมควร การอ้างพระเจ้า การสาบานในเรื่องที่ไม่เป็นความจริง อันที่ห้าครับการไม่หยุดพักไม่รับรักษาวันสะบาโต อันที่หกครับ การไม่เชื่อฟังคำสั่งของพระเจ้าอย่างชัดเจน ทั้งๆที่รู้ว่าควรจะต้องทำแต่จงใจที่จะไม่ทำ นั่นคือความบาป อันที่เจ็ดก็คือการละทิ้งความเชื่อความศรัทธา ในพระเจ้าในพระเยซูคริสต์ นะครับ ทั้งเจ็ดอย่างนี้เป็นบาปต่อพระเจ้าซึ่งผมอยากจะนำเสนอในวันนี้ เพื่อที่เราจะพิจารณาครับว่า ชีวิตของเรานั้น มีบางสิ่งบางอย่างไหม ที่มาแทนที่พระเจ้า เป็นการไม่สมควร บางสิ่งบางอย่าง หลายๆครั้งเราก็อ้างพระเจ้า มาเข้าข้างเรา แต่เราไม่เคยบอกว่าเราอยู่ฝ่ายพระเจ้า เรามักจะให้พระเจ้าอยู่ฝ่ายเรา อันนั้นก็คือการปฏิบัติต่อพระเจ้าอย่างไม่สมควรครับ และหลายครั้งทีเดียวเราก็เอา คนอื่นเอาเรื่องอื่นๆเอาเงินทองเอาเกียรติยศเอาชื่อเสียงของเรามาก่อนพระเจ้า พี่น้องครับ พี่น้องคงจำได้คำเทศนาของอาจารย์หลายๆท่าน ถ้าพระเจ้ามาเป็นที่หนึ่ง อย่างอื่นเป็นศูนย์นะครับ มันจะมีค่ามากๆทีเดียว แต่พระเจ้า มาเป็นทีหลังครับ ก็เหลือแต่หนึ่ง และศูนย์นำหน้าครับ แต่ถ้าพระเจ้ามาเป็นที่หนึ่ง และตัวเราเป็นศูนย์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  หลายสิบศูนย์ก็เป็นหลายสิบล้านหลายหมื่นล้าน หลายแสนล้าน แต่ถ้าเกิด เราเอาพระเจ้ามาทีหลัง พี่น้องครับ ความเป็นพระเจ้าของพระองค์ก็ไม่ได้เสื่อมสลายไป แต่ว่า ชีวิตของเรา กลับด้อยค่า ชีวิตของเราจะมีมูลค่าสูงสุดเมื่อเราให้พระเจ้ามาเป็นที่หนึ่งครับ ขอพระเจ้า ทรงอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่าน อาเมน
องค์พระเจ้า ผู้ประทาน จิตวิญญาณและมอบชีวิต ทรงเป็นแสงในความมืดมิด ไร้หนทาง ข้าสอหา ข้ารอคอยพระเจ้าองค์เดียวผู้ไถ่ของข้า ข้าจะเชื่อ และวางใจ ในพระนาม องค์พระเยซูผู้เดียวเป็นชีวิตและเป็นความจริงข้าพึ่งพิงในความรักแสนยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงเป็นทางเดียวไม่มีผู้ใดจะเทียบเทียมทรงเป็นความหวังของชีวิตข้า ทรงเป็นความหวัง แห่งชีวิตพระเยซูคริสต์พระบุตรพระเจ้าทรงเป็นสมอแห่งจิตใจ และวิญญาณ เมื่อข้าต้องเดินผ่านหุบเขา หากความตายจะโอบล้อมข้า ข้าจะยึดพระหัตถ์พระองค์ผู้ทรงนำหน้า องค์พระเยซูผู้เดียวเป็นชีวิตและเป็นความจริงข้าพึ่งพิงใน ความรักแสนยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงเป็นทางเดียวไม่มีผู้ใดจะเทียบเทียมทรงเป็นความหวังของชีวิตข้า
ข้าได้เห็นถึงความรักพระองค์ประทาน ที่บนกางเขนโลหิตพระองค์ทรงหลั่งไหลเพื่อไถ่ข้า
จากความตายสู่ชีวิต พระองค์มีชัยทรงเป็นขึ้นมาและทรงครอบครองอยู่เหนือทั้งทั่วโลกา องค์พระเยซู ผู้เดียวเป็นชีวิตและเป็นความจริงข้าพึ่งพิงใน ความรักแสนยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงเป็น ทางเดียวไม่มีผู้ใดจะเทียบเทียมทรงเป็นความหวังของชีวิตข้า เมื่อข้าหยัดยืนเพื่อพระนาม แบกกางเขนจนสุดเส้นทาง จนวันนั้น ที่พระองค์ ทรงกลับมา ในเวลานั้น ข้าจะเห็น พระองค์ทรงปรากฏเหนือท้องฟ้า ข้าจะได้อยู่กับพระองค์ชั่วนิรันดร์กาล
เมื่อข้าหยัดยืนเพื่อพระนามแบกกางเขนจนสุดเส้นทางจนวันนั้น ที่พระองค์ทรงกลับมา มีเวลานั้น ข้าจะเห็นพระองค์ทรงปรากฏเหนือท้องฟ้า ข้าจะได้อยู่กับพระองค์ชั่วนิรันดร์กาล ข้าจะร้องสรรเสริญพระองค์ชั่วนิรันดร์กาล องค์พระเยซู ผู้เดียวเป็นชีวิตและเป็นความจริงข้าพึ่งพิงใน ความรักแสนยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงเป็น ทางเดียวไม่มีผู้ใดจะเทียบเทียมทรงเป็นความหวังของชีวิต องค์พระเยซู ผู้เดียวเป็นชีวิตและเป็นความจริงข้าพึ่งพิงใน ความรักแสนยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงเป็น ทางเดียวไม่มีผู้ใดจะเทียบเทียมทรงเป็นความหวังของชีวิต ข้า พระองค์ทรงเป็น ทางเดียวไม่มีผู้ใดจะเทียบเทียมทรงเป็นความหวังของชีวิต ข้า ทรงเป็นความหวังของชีวิต ข้า